สวัสดีค่ะ วันนี้นานา พาเพลินนะคะ จะมามาดู รถรีโวแต่งซิ่งนะคะ แต่งแบบไหนสวยแบบไหนมาดูกันค่ะ เริ่มต้นที่ชุดแต่งนะคะ อันนี้จะมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ซึ่งตัวชุดแต่งสเกิร์ตนี้นะคะ มีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งในเซตที่มีนะคะ สวยมากเลย ด้านหน้าจะเป็น ชุดแต่งขอบดำแดงนะคะ แล้วก็ตัดด้วย ฝากระโปรงหน้าบางนิดนึง <laughs> ฝากระโปรงหน้าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ตัวนี้ยาง สองห้าห้า นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบแปด ไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรกับตัวช่วงล่างเลยนะคะ เพราะว่าซุ้มล้อเดิมของเขานะคะ มาค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะคะ ไม่ไม่ติดซุ้มล้อนะคะ ก็ใช้ขอบ สิบแปด ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ขอบ สิบแปด พร้อมยาง และนี้น้องแต่งซิ่งให้ลูกค้านะคะ ใส่ซุ้มล้อ ซุ้มล้ออันนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบพิเศษเลยนะคะ ตัดโทน โทนสีนะคะ ส่วนโทนสีดำด้วย เพิ่มมาเพิ่มความสวยเข้ามาอีกนะคะ มาดูที่ด้านข้างสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งของเขานะคะ ชุดแต่งชื่อว่า Forteza นะคะ อันนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้าง ตัวนี้จะเป็นแคปตัว สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ให้ลูกค้าเลือกนะคะ มาดูที่ด้านหลังนิดนึง อันนี้ก็ซุ้มล้อทั้งซุ้มล้อทั้งหมดสี่ล้อนะคะ ล้อเอ่อล้อแม็กเป็นห้าก้านนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสเปคได้นะคะ จะแต่งแบบไหนชอบลายไหนสามารถเลือกได้เลย ด้านหลังก็จะมีชุดสเกิร์ตมามาเหมือนกันนะคะ ตัดขอบดำแดงเหมือนกันนะคะ ให้ความสวยหรูเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ไม่ต้องใส่กันชนท้ายค่ะ สมัยนี้ไม่มีแล้วกันชนท้ายนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสวยงาม พร้อมกับสติกเกอร์คาดฝากระโปรงท้ายแบบนี้นะคะ ให้ความโดดเด่นขึ้นมานะคะ อ่า ดูนะคะ ดูรอบคันเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วจะบอกว่า คันนี้ โปรโมชั่นพิเศษสุดตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษยังไง ฟรีดาวน์นะคะ ตอนนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถศูนย์บาทได้เลย มีแคมเปญพิเศษมากมายนะคะ สนใจโทร ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ นา standby รับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจทักมาคุยกันค่ะ ติดเงื่อนไขตรงไหนไฟแนนซ์อยู่ ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหนลูกค้าอยู่จังหวัดจังหวัดไหน เราก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงที่ บริการส่งรถถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อยากได้สวยๆแบบนี้จัดมานะคะ ลูกค้าอยากได้สเปคแบบไหน ลูกค้าติดเงื่อนไขตรงไหน ทักมาคุยกันได้ค่ะ เรามีแคมเปญพิเศษรองรับลูกค้ามากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้ Revo Z Edition คันนี้นะคะกำลังพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าสวยๆทุกๆท่านแล้วที่สนใจ หวังว่าจะได้มีโอกาสมารีวิวเพิ่มเติมให้อีกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านไหนสนใจที่ เปลี่ยนล้อแม็กหรือว่าลายสเกิร์ตที่แตกต่างจากตรงนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
โอ้ยไม่ไหวละจริงๆที่โดนเธอทิ้งจริงก็แทบจะตายหนหวยได้พี่ไม่ได้ตัวนะจ๊ะเพราะเธอน่ะสวยรวยและจะตัวทำนั้นไม่ใช่พวย Number one ก็ต้องเป็นเธอไม่ได้อวย oh Come on baby you can be my lady ขอโทษเธอดีกันนะโอเคให้อภัยกันในตอนนี้ คงจะดีเหลือเกินอย่ายีอืม อย่าคิดอย่าคิดตัวกันบทสันตายแท้ละเธอ